เป็นสิริมงคลก่อนนะครับ
ครับก็มา
อย่าเพิ่งรีบ
พังแป็ปซี่
กลับนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับ
นี่ก็
เพราะเราตั้งใจมาแล้วเราตั้งใจมาแล้ว เพื่อที่จะ รับพรในครั้งนี้นะครับรับพรในครั้งนี้ นะครับ งานของเรามีอีกหนึ่งวันนะครับงานของเรามีอีกหนึ่งวัน วันที่สองเมษายนนะครับวันที่สอง เมษายน
อยู่ที่ทำอาหาร
ก็มีแถวนี้
นะครับ แต่การปฏิบัติธรรมของเราก็มีไปจนถึงวันที่สองนะครับ ถ้าท่านใดจะร่วมบวชชีพราหมณ์ก็ร่วมได้นะครับปฏิบัติธรรม ร่วมได้นะครับ ท่านใดที่จะร่วม บวชชีพราหมณ์ ทางคณะสงฆ์ก็ร่วม บวชได้นะครับ
นี่ก็เป็นที่ห้องอำนวยการครับ วันนี้ร้อนมากเลยมาขอกินน้ำของอำนวยการหน่อย
มาดีก่อนมาดีก่อนนี่ถวายก่อนเดี๋ยวถวายก่อนมาดีก่อน มาดีก่อนมาดีก่อนอาจารย์เอ้าอาจารย์ครับ ตา
ห้าสิบห้าสิบ ทำได้ยัง ร้อนมากร้อนมาก
ช้างมาถึงแล้ว ชกเมียนมันอันนี้เฮ้ย ชกชกเมียนมันจะร้อนเฮ้ย ใส่เฮ้ยเออ
การกระทำออกมา
ครับสำหรับรถยนต์นะครับรถยนต์ที่จอด บางทางการออกนะครับจะนำรถออกนะครับ ทะเบียนนะครับยอผู้หญิงคอควายหกสองเก้าสามกรุงเทพมหานครนะครับ เรียนเชิญขยับรถให้หน่อยนะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับกตหกศูนย์แปดสามสุรินทร์นะครับ ขยับรถให้หน่อยนะครับเพราะว่าทางสายบุญจะเดินทางกลับเพราะว่าอยู่ไกลนะครับอยู่สกลนครนะครับ ยอผู้หญิงคอควายหกสองเก้าสามกรุงเทพมหานคร และกต หกศูนย์แปดสามสุรินทร์นะครับ ขยับรถให้หน่อยนะครับทางสายบุญจะกลับเดินทางเพราะไกลครับเดินทางไกลนะครับ ครับมาอีกคันครับมาอีกคันหนึ่ง นะครับเรียนเชิญนะครับขยับรถให้หน่อยนะครับมาอีกคันหนึ่งกจ หกศูนย์ห้าหนึ่งร้อยเอ็ดครับกจ หกศูนย์ห้าหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับขยับรถให้ หน่อยนะครับขอความกรุณานะครับเพราะว่า ทางสายบุญทางไกลจะกลับแล้วนะครับจะกลับแล้วเรียนเชิญขยับรถให้หน่อยนะครับ
นะ อ๋อทำไมไม่ให้พระเอ้ยเก็บไปใช้วัดแต่กัน คุณ
พระเขาไม่เอา
เอาก็เก็บขวานเก็บไปใช้เลย ไหนช้างอยู่ไหนใครขี่
เดี๋ยวฟิว ไอเวลาไม่ไม่เคยจับช้างนานเป็นงี้แหละไม่ค่อยฟังหรอก
เออมันฟังเราหรอกมันรู้เหมือนกัน
มัน
สำหรับสายบุญสายญาติธรรมอย่าเพิ่งกลับนะ
เออมันจำเสียงมะได้
เออ
ครับ
คนไหนมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เลย
ร่วมรับพรกับพระอาจารย์ที่ลานธรรม
เออไม่ใช่เลย เอฟซีมันฉลาดเหมือนกัน
มันบอกว่าเจ็บหัวมันก็เจ็บแต่หัวดิ
ศาลาธรรม นะครับของหลัง
เออ
ตูดไม่เจ็บด้วยมันนี่
ใหม่นะครับ
เออ
ก็เลยให้อันนั้นอับไอ
มาด้วยความศรัทธาอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับ
อับปังปอนไปตีตูดมันนั่นชิดไปนู่น
เออเออ
นะครับ
ไม่งั้นนะอุตายหัว
รับพรก่อนนะครับที่ลานธรรม
อภิว่าเกาะอะไรก็เกาะอะไรก็เกาะหัวมันไปแต่หัวเนาะตูดไม่ไปเนาะ
ศาลาลานธรรมหลังใหม่ของเรา วันนี้ก็อากาศเย็นนะครับลมพัดเย็นๆนะครับ
ถ้าเกิดคนมันจับบ่อยๆไปไร
ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
มันก็ฟังอยู่
ยังมีลม
ไปแค่นี้ก็ดีแล้ว
ดีกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานโอ้ไม่มีลมเลยครับ
เสร็จงานเลย ถ้าอันนั้นฟังฟิวขี่อยู่นู่นนู่น
โอ้ขนาด เออ ไอ้เนียนฟางเมื่อกี้เห็นแถวนี้
ฮะ
เนียนฟางเมื่อกี้เห็นแถวนี้แหละ แล้ววันที่สองมามากี่เชือกจ้ะ
เยอะวะที่ส่งงานหลังเลยงานสุดท้ายจะเยอะทีนี้ก็เยอะแล้วแล้วเนี่ย
เออแค่นี้ก็ร้อนตายห่าแล้ว เมื่อคืนไอ้พระอาจารย์สมาว่าไม่ต้องรอหรอกไม่ต้องรอสุดหรอกกลับเลยกลับคืนเลย
อืม
ขาก็ร้อน เอ้ยวันนี้วันนี้เห็นรุ่นพี่ปีไอ้มหาลัยปีสองมาหาอยู่ไหนวะ
ฮะ
หารุ่นพี่อ่ะ
ก็เป็น สิ้นสุดนะครับก็เป็นเวลา ครับ นะครับก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับตามเชือกของครูโอเล่ตกตูดนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
โอเล่โอเล่
แล้วหน่อยนะ ไปอะไรเนี่ยไฟแก้วแล้วไฟทอง ไปไป ไปพี่น้อย พี่น้อยก็วนวนเลยพี่น้อยวนเลยสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับนี่ ใส่เลยครับใส่เลย
ก็ ตกตูดโอเล่นะครับ
หมดแล้วครับนี่
ครอบครัวโอเล่พาลูกสาวนั่งด้วยนะครับ น่ารักมากลูกสาวทนจ้างแดดไม่รู้จักร้อนเลย ลูกสาวโอเล่เนี่ย
ใส่เลยครับใส่เลยครับเนี่ยสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
นะ พาโชคไปแล้วพาโชค พาโชคโอ้อยากกลับแล้วรอบหนึ่ง
ยังยังยัง
<laughs> อยากแซง
พี่เช็ดเช็ดฉันเท้า
ก็เสร็จแล้วครับ ได้เลยครับอ๋อ
มาเอานะ
เสร็จแล้วครับ
ยายจะนั่งอยู่ก่อนก็ได้เอา
ครอบครัวโอเล่ก็เริ่มกลับนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว เอาตะกร้าไปแยกผม แล้วก็ ก็มือบนหลังช้างมาอะไรนี่ มาตะกร้าไปด้วยไปช่วยไปแยก ไปเลยลูกเอาไปเลย
เออกลับไปเลย
ไปวะชนะละ
พอแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จพิธีตักบาตรบนหลังช้างแล้วครับก็ เสร็จแล้วครับอากาศก็ร้อนมากครับร้อนมากเลยอากาศใช่ไหมยาย ร้อนมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับโว้มาตอนไหนเนี่ยรอจังเลย คุณตากลับแล้ว เสร็จแล้ว กลับแล้วครับงานเสร็จก็ ทยอยกลับก็ไปรับพรได้ที่ศาลาลานธรรมนะครับก็ไปรับพร ศาลาลานธรรมก็อ้อ วันนี้พี่เนื้อไม่ร้อนไหมพี่เนื้อร้อนไหมวันนี้
กำลัง
กำลังจะเอาร้อนๆหน่อยพี่เนื้อก็บอกว่ากำลังจะเอาร้อนๆหน่อยครับ หน้าคำมากเลยอากาศร้อนว่ากำลังจะเอาร้อนๆ ก็ เนี่ยนะครับ ศรัทธา ความเลื่อมใสของ คนไทยเราครับก็ดูนะครับ ของ ที่
โยมสิบังสกุลหาพี่น้องเขียนซื้อมาใส่กระดาษน้ำเพิ่นได้
บุญ ลานบุญนี่ครับ ครับนี่
แล้ววันนี้วันพระ
มันมีวันพระด้วยนะครับก็เป็นวัน
เขียนซื้อใส่มาในกระดาษเพิ่นที่บังสกุลหานำ
ตักบาตรบนหลังช้างด้วย
ช่วงว่างๆไม่ออก หาพี่น้อง ในช่วงเมษายน วันสงกรานต์ พญายมทูตสิปล่อยเวไนยสัตว์ขึ้นมาเจ็ดมือ ขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้อง ในเจ็ดมือเพื่อให้เฮ็ดบุญแน่
ก็ กลับทำบุญนะครับ
ให้พี่น้องมาอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนำ
พระ เดินทางกลับครับผมครับก็
เขียนซื้อไว้แน่ไม่ออกพอ เขียนซื้อไว้ได้ ว่าต้องหวังสกุลหาเจ้าของดอกหวังสกุลหาคนอื่น
บริเวณลานธรรมครับ ก็สายบุญมา
เจ้าของมาเฮ็ดบุญแล้วมันนี่
รับพรนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงบ้านโดย
เออ ตามเถอะเอาแต่มาที่หลังมารับศีลเด้อ
ตลอดปลอดภัยนะครับ
จุดเทียน
ขาดเลวภัยอันตรายทั้งปวงนะครับก็ฝาก
มันห้อนบนนี้มันบังบังลมเลย
ช่องด้วยนะครับ ช่องครับช่องพังแป็ปซี่น้องอ้อมครับ
บนนั้นมันเย็นเลย
ช่วยติดตามช่วย
ลมมันบ่มาลมสวรรค์เลยบ่มา
กดแชร์กดไลค์ ช่องเราด้วยนะครับช่องพังแป็ปซี่ก็น้องอ้อมครับ
กราบเรียนเชิญ คุณพ่อ
ขอให้ท่านรับพรเดินทางกลับบ้านด้วยความ
สมยศและคุณแม่
ตลอดปลอดภัย
คุณพ่อสมยศไปจุดธูปเทียนได้กล่าวคำ
ฮะ
ข้าวกันเนี่ยมาจานนะเพียงพอเลย
เลยเลยนะ ก็กราบขอบคุณมากเลยครับฝากช่องด้วยช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมด้วยครับ